ที่เกิดมาทุกคนเนี่ยแสวงหาอะไรแสวงหาความสุขมาใส่ตนเชื่อไหมว่าทุกคนมีเป้าหมายอย่างนี้หมดเลยในชีวิตทุกคนเนี่ยแสวงหาความสุขที่ทำยังไงให้ตัวเองมีความสุขเนี่ยรูปสุขอยู่ที่ไหนรูปบ้างรสบ้างกลิ่นบ้างเสียงบ้างเอาตามาหูมาพยายามที่จะหาอะไรที่ให้ตัวเองมีความสุขฉะนั้นความสุขจึงเป็นหนึ่งของการปรารถนาของชีวิตของทุกคน แต่สุขเหล่านั้นมีไหมมันมีอยู่ไม่ใช่ไม่มีผู้เจ้าท่านก็บอกแล้วว่าสุขในโลกนี้ มีอยู่ถ้าสุขนี้ไม่มีเลยคนทั้งหลายก็ไม่ยินดี ในความเป็นโลกแต่โลกนี้มีความสุขอยู่แล้วแต่ทีนี้มันมีความสุขถ่ายเดียวก็ดีสิแต่ทุกข์ที่ตามมาเพราะความสุขอันนั้นมากกว่าสุขนิดเดียวแต่ทุกข์ตามมามากกว่าเพราะสุขอยู่ที่ไหนทุกข์ก็มีอยู่ที่นั่นนี่คือปัญหาละทุกคนวิ่งหาความสุขแต่ไม่ได้มองถึงความทุกข์ว่าที่จะตามมานั้นมันจะมีอะไรมาตามมาหรือบางครั้งอาจจะมองถึงสุขนั้นมากกว่าโดยที่ทุกข์ตามมานั้นแบบไม่ต้องสนใจแต่จะสนใจหรือไม่เขาก็เลยรับทุกข์อยู่ดี อันนี้คือเราจะมาค้นหาความว่าชีวิตของเราคืออะไรเราแสวงหาอะไรแล้วเรามีอะไร ทุกคนมีคำว่าเรา มีคำนี้คำเดียวจิตถึงเราวิ่งไม่หยุดเนี่ยคือเรื่องปัญหาคือว่าเราจะทำยังไงให้จิตเราหยุดลงนะแต่ก่อนจะหยุดเนี่ยเราต้องค้นหาว่าที่มันวิ่งวิ่งอะไรแล้วเราเพื่อจะหยุดเพื่อให้เราเนี่ยสงบระงับเพื่อมีความสุขเหมือนกันนะเราหวังว่าการที่สงบระงับของจิตนั้นจะนำความสุขมาให้ตนแต่ยังไงเราก็มีคำว่าเราอยู่ในนั้น อันนี้ก็เรียกว่าคนเราทุกคนเกิดมาเนี่ยจะมีคำว่าเราอยู่ในที่นั่น ในที่ชีวิตของเรานั่นแหละทีนี้เรามาดูที่ว่าคนเราทุกคนเนี่ยมันอยู่ในเกมอันนี้ ซึ่งมนุษย์และเทวดาทั้งหลายเนี่ยตกอยู่ในเกมเดียวกันก็คือคำว่าเราเราจึงหลงอยู่ในโลกนี้วกวนสับสนอยู่ในโลกนี้มากมายจึงเป็นลักษณะของการที่ว่าโลกนี้เป็นที่คุมขังของหมู่สัตว์เรานี่ถูกขังหมดเลยนะถูกธรรมชาตินี่ขังเราเนี่ยจนไปไหนไม่ได้ฉะนั้นท่านกล่าวถึงว่าโลกคือหมู่สัตว์อันความไม่รู้นี้ปิดบังเอาไว้จึงหลงดุดในที่มืดนะจึงหลงอยู่ในที่มืดทุกคนเนี่ยหาทางออกไม่เจอเพราะว่าอะไรเพราะทุกคนเนี่ยอยู่ในโครงข่ายหรือว่าโครงกรงขังเพราะเขาปิดหัวปิดท้ายไว้ว่าเราเกิดมาเนี่ยไม่รู้มาจากไหนและจะไปไหนก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเกิดมาแล้วแล้วก่อนวันหน้าเราก็ต้องตายตายไปไหนไม่ทราบเกิดมาจากไหนไม่ทราบรู้แต่ในโลกของกะลาครอบนะโลกอยู่ในกะลาเท่านั้นเองเขาปิดหัวแล้วก็ปิดท้ายนอกกะลาไม่รู้รู้แต่ว่าเกิดมาอยู่ในโลกก็โลกแห่งกะลานั่นเองเราจึงว่ามีความจำกัดอยู่สติปัญญาเราอยู่แค่ว่าเกิดมาแล้วและต่อไปเราก็ต้องตายแต่ถามว่าเกิดมาจากไหนไม่รู้ตายแล้วไปไหนไม่รู้ เราจึงหลงดุจที่มืดไงตายแล้วสูญไหมไม่รู้ตายแล้วมีไหมไม่รู้ความไม่รู้นั่นเองปิดบังเอาไว้จึงหลงดุจในที่มืดอันนี้เราจึงว่าเราไม่ได้หมายถึงว่าเรามา วัดมาวาแล้วมาฝึกกรรมฐานเพื่อจะให้จิตสงบอย่างเดียวไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่อยู่แค่ว่าสงบอย่างเดียวมันมีองค์ประกอบอื่นๆที่เข้ามาอยู่ในเป้าหมายของเราก็คือเราจะต้องหาทางรู้แจ้งโลกว่าโลกคืออะไรทั้งหมดแล้วเราแสวงหาอะไรแล้วเราจะทำยังไงให้หลุดออกจากการเวียนว่ายตายเกิดทำไมเราต้องการหลุดล่ะเพราะเราเห็นว่าการที่เราเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเนี่ยมันเหมือนอยู่ในวังวนและกับวังวนเหล่านี้เนี่ยไม่มีใครที่จะออกได้ง่ายๆแต่มีทางออกได้อยู่ไม่ใช่ไม่มีเราจะออกได้ไงเราเห็นอานิสงส์อะไรที่จะออกล่ะเพราะเราเป็นอย่างนี้เราไม่ได้อะไรนอกจากทุกข์กับทุกข์อ้าวไม่มีสุขบ้างเหรอสุขมีแต่ทุกข์มากกว่าฉะนั้นเราจึงว่าสุขนั้นกับทุกข์ที่ได้รับเนี่ยไม่คุ้มกันถ้าอย่างนั้นถ้าไม่คุ้มแล้วเนี่ยทำยังไงออกจากเกมนี้ซะออกจากโครงข่ายนี้ซะระบบนี้ซะ